สวัสดีครับ ช่างกัญจน์อยากบอก วันนี้มาแนะนำการใช้ เครื่องซักผ้าอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ ตัวนี้อาจจะถอยหลังไป นานหน่อยครับเป็นรุ่นแรกๆของน่าจะถอยสัก10 ปี 1073นะ คล้ายๆกันแทบทุกรุ่นนะครับของ Electrolux จะมีช่องผงซักฟอกอยู่2ช่อง ช่อง ปรับผ้านุ่มอยู่1ช่อง ช่องแรกเป็นการซัก ผงซักฟอกเพื่อซักทิ้งนะฮะอันนี้เพื่อผงซักฟอกช่องหลัก ก็ถ้าซักทั่วไปก็ใส่ผงซักฟอกช่องกลางช่องเดียว แล้วก็สัญญาปรับผ้านุ่มในครั้งเดียวกันเลยนะฮะปิดฝา เลือกโปรแกรมนะฮะ เหมือนเดิมนะ โปรแกรมแรกก็จะเป็นส่วนใหญ่ ระบบของ Electrolux โปรแกรมแรกที่บิดไปแก๊กแรกเนี่ยจะเป็นการ โปรแกรมที่ซักหนานซักนานซักสะอาดสุดนะโปรแกรมที่2ลดระดับลงมาเป็นซักปานกลาง โปรแกรมที่3เป็นพวกซักผ้าบางง่ายๆเลยก็คือซักผ้าหนาผ้าปานกลางผ้าบางนะทุกโปรแกรมเป็นอัตโนมัติ สามารถกดสตาร์ทสั่งงานได้เลยนะ หรือถ้าเราบอกว่าเรากดเราเลือกโปรแกรมแรกแต่เราไม่พอใจโปรแกรมสำเร็จรูปที่เขาให้มาทุกอย่างกดปรับได้หมดไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิน้ำนะ temperature speed รอบปั่นหมาดนะฮะเนี่ยสังเกตดูนะครับเราปรับได้ เราไม่เอาน้ำร้อนเลยก็ได้ก็ปรับมาที่รูปดอกจันดอกจันจะเป็นแทนสัญลักษณ์ว่าน้ำเย็น ส่วนรอบปั่นหมาดก็จะมีตั้งแต่ 1,000 รอบ 700 รอบ 600 รอบนะฮะ แล้วก็ ไม่ปั่นหมาดเลยก็ได้นะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเพิ่ม ช่อง ซักน้ำเปล่าก็คือ P-Wash นะฮะ ถ้ากดไปก็ซักน้ำเปล่าแต่ถ้าเราใส่ผงซักฟอกใส่อะไรก็แล้วแต่มันก็จะดึงช่องนี้ไปซักทิ้งในน้ำแรกนะ ส่วนตัวนี้เป็นเพิ่มรอบล้างน้ำเปล่าอีกหนึ่งรอบนะปกติซักล้าง3น้ำก็จะเพิ่มมาอีก1น้ำ เวลานะมันก็จะแจ้งเลย2 ชั่วโมง แล้วกดสตาร์ทเครื่องก็เริ่มทำงานแต่ถ้าเราบอกว่าเวลานี้เยอะไปเราก็ลดเวลาในการทำงานนะ พอเราลดน้อยสุดมันก็จะเด้งมา มากสุดเหมือนเดิมมันจะวนเป็นวนนะ เนี่ย อันไหนที่เราพอใจเราก็ค่อยกดสตาร์ทนะเป็นการทำงานของแต่ละโปรแกรมคล้ายๆกันนะ ส่วนโปรแกรมต่อไปเหมือนกันปรับได้ทุกอย่างเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิน้ำ รอบปั่นหมาด รอบซักรอบล้างน้ำเปล่านะ บางโปรแกรมนะฮะ สังเกตผมเลือกมาที่โปรแกรมนี้ไม่สามารถเพิ่ม หรือลดอะไรได้เนี่ยฮะอันไหนกดแล้วมันขึ้น error เป็นสีแดงแสดงว่าโปรแกรมนั้นถูกบังคับให้ใช้แบบนั้นนะ แต่ละโปรแกรมเหมือนกันนะฮะอันไหนที่มันกดแล้วมันขึ้น error มันจะฟ้องเลยว่าไม่สามารถเพิ่มเติมอะไรหรือดัดแปลงอะไรได้นะก็ต้องเลือกโดนบังคับแบบนั้น ส่วนรูปก้นหอยนะฮะแทนสัญลักษณ์ว่าปั่นหมาดอย่างเดียวนะฮะ รูปถังแล้วมีลูกศรชี้ด้านล่างก็คือเป็นการ เดรนน้ำออก สมมุติลูกค้าใช้ ซักอยู่ปุ๊บอยากจะยกเลิกการซักนะลูกค้าก็ปิดเครื่อง แล้วก็หมุนมาที่ เดรนน้ำนะฮะแล้วกดสตาร์ทมันก็จะดูดน้ำทิ้งแล้วก็เปิดฝาประตูให้อันนี้เป็นกรณีที่ลูกค้าอยากจะยกเลิกการซักนะ แล้วก็จะเป็นพวกผ้า ขนสัตว์นะผ้าไหมผ้า sensitive อะไรก็แล้วแต่นะฮะลูกบิดก็จะเป็นโปรแกรม สำเร็จรูป นะก็เลือก หลักๆก็เลือกลูกบิดไปที่ฟังโปรแกรมแล้วกดสตาร์ทถ้าไม่ชอบก็ปรับแต่งเอานะ อย่าปรับกดสตาร์ทแล้วปรับแต่งไม่ได้นะต้องปรับแต่งทุกอย่างก่อนแล้วค่อยกดสตาร์ทนะ เหมือนเดิมครับหลังการใช้งาน เช็ดขอบยางทุกครั้งหลังการใช้นะครับ ทำความสะอาดฟิลเตอร์บ่อยๆนะ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆก็แนะนำ การใช้งานไว้เบื้องต้นนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นรุ่นใหม่ๆขึ้นแหละเดี๋ยวผมจะหารุ่นใหม่ๆมาแนะนำการใช้งาน กับ ให้มัน ทันยุคทันสมัยแต่ช่วงนี้จะหารุ่นเก่าๆลงให้ดูก่อน ว่ามัน หลักการทำงานของเครื่องตั้งแต่รุ่นแรกๆเดี๋ยวผมจะไล่ generation ขึ้นไปนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพจฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยๆกัน ติดตามนิดนึงนะครับก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับก็ขอสวัสดีครับผม